บางกอกกันนะครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งเปิดไฟปกติปิดไฟอาจจะติดลู่นิด ตู้ใสพื้นดำโดนแดด ดูสีครับสีธรรมชาติล้วนๆกับมีหลอด ซิลเวอร์ไลท์ หลอดถูกๆ แต่เพิ่งไม่เคยเปิดเพิ่งเปิดเมื่อกี้นี้ครับ ตัวนี้คือปูคอไปแล้ว ในตู้ขาวพออยู่ตู้ดำก็ยังจะเห็นข้ามหลังอยู่ อย่างที่ผมบอกมันก็จะ แค่ เหมือนกับว่าเหมือนเหมือนจะถอยแต่ไม่ได้ถอย มันก็ยังข้ามอยู่แต่มันไม่ชัดเจนเหมือนในตู้ขาว แม่งปอบ เดี๋ยวเราดูตัวนี้นะมันน่าจะลงมา ให้เห็นหลัง อ่ะตัวลูก ครับอ่าเห็นหลังแล้วอ่ะ นี่ครับใต้บางของเป็นตะข่าย โอเคครับ